ครับผมนะอีกครั้งหนึ่งนะมาดูการกระบวนการวิธีการทำบั้งไฟนะผม อ่าไหนๆก็ไหนๆนะเคยถ่ายทำไปหลายชุดวันนี้ทำอีกชุดหนึ่งนะการทำบั้งไฟก็จุด วันออกพรรษาของกลุ่มชาวไทยนะที่ชุมชนชาวไทยคำสายตอนนี้สลาสลาหลวงกำลังตอกดูสลาหลวงกัน กี่กิโลใจ ฮะ โอ้โห ฮะอันนี้บอกใหญ่ขนาด อ่าบอกไฟตราสามแม่ครัว ครับ อาจจะมีบอกเล็กบอกใหญ่นะอ่าตั้งมีสเปซเล็กสเปซใหญ่ อ่าตัวนี้
อันนี้กายอย่างก็
อ่าสูตรใครก็สูตรมันนะคำคนนี้จะได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้สิกายอย่างก็
อ่าเคยเคยเคยอ่าเคยแต่ทำไปครั้งหนึ่งนะแล้วก็จะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งกระบวนการวิธีการการทำบั้งไฟ
สิยากระจู
ครับผมเดี๋ยวดูต่อนะตอนนี้เขากำลังได้ช่างสลาเขากำลังตัดอ่านี่บอกไม้ไผ่นะ เป็นบ้องไฟดอกไม้เขาจุดตอนกลางคืนนะผม เดี๋ยวดูต่อ ครับผมตรงที่เห็นกระมงโจเซงนี่อ่าสลาเขากำลังเรียกว่าคั่วขี้เหล็กนะผมอ่าตรงนี้เรียกว่าขี้เหล็กที่เขากำลัง อ่า อ่าเรียกว่า อ่าเทคนิคในการทำบ้องไฟนะฮะอ่าสูตรตำรานี่ไม่รู้จะอะไร อะไรเป็นยังไงอ่ะ อ่า ตรงนี้อ่าคล้ายๆมันจะเป็นเกล็ดๆนะครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็น อ่าชุมชนชาวบ้านของเขาเขาทำบั้งไฟในวันออกพรรษานะเดี๋ยวดูต่อ อ่าตอนนี้ก็นะคล้าย อาฐานที่เสตอกนะ ที่เราตอกเจ้านี่ หาเด็กกับบั้งไฟ ครับผมมาดูบั้งไฟเขาต่อกันตอนนี้ในสร้างศาลากำลังขมักเขม้นนะ เจ้าตำพา เจ้าตำพาขมักเขม้นต่อคืนนี้ดูกัน อันนี้บอกไฟรุ่นตาสามเมครัว มั่นใจเนาะหนุ่มน้อยเนาะโอเคเนาะ โอเคครับผม ไก่ตอกมันจีเนาะ ใช่เปล่า ไก่ตอกมันจีนะห้ามวิ่งนะ อ๋อ หรือว่าจะไปจีจุดเองที่ในห้อง
ถ่านมันหลวม
ดูเขาตอกไฟกันนะชาวบ้านตำราสลาคำนี้เขาจุดบูชานะ งานปล่อยตั้งธรรมนะผมมีความหลากหลายนะจะนำความหลากหลายมาให้ชมนะมีการประเพณี น่าจะมีการจุดพลุจุดพลุนะ แล้วก็จุด ต้นเกี้ยต้นแปลกพร้อมกับมีการปล่อยโคมลอยและมีทั้งบ้องไฟด้วยนะตอนนี้มาเก็บข้อมูลเรื่องราวของบ้องไฟก่อนนะผม แบบวิถีชาวบ้านฮะ อ่ามาดูนะครับผมเขากำลังตอกบั้งไฟกันนะ ครับผมเจ้าตำราบั้งไฟนะค่ำคืนนี้นะบั้งไฟเล็กบั้งไฟใหญ่นะจุดถวายอ่าเรียกว่าจุดบูชานะวันปอยออกพรรษาของกลุ่มเรียกว่าของชาวไทยนะผมแล้วก็จะมีการจุดประทีปนะแล้วก็โคมไฟต้นเกี้ยต้นแปลกตรงนี้เป็นบ้องไฟนะที่เขาจะจุดกันแล้วก็มาถ่ายทำให้ชมนะผมถึงวิถีชีวิตประเพณีท้องถิ่นของเขานะฮะ ผมเคยไปถ่ายทำ สารคดีนะบั้งไฟที่เชียงตุงเคยไปถ่ายทำมาแล้ว บั้งไฟที่เมืองยองนะของไทยนี่ก็เคยไปถ่ายทำมาแล้วตรงนี้มาดูบั้งไฟที่ทางแม่สายนะเขา ตอกกันยังไงจุดกันยังไงจะได้เห็นนะผมเขาก็ ใช้บั้งไม้นะบั้งไฟที่เขาฝังดินนะผมเขาเรียกว่าบอก บั้งไฟดอกเขาจุดตอนกลางคืนนะ ถ้าเป็นบั้งไฟหาง เขาจะจุดกันตอนกลางวันนะ นี่เขาจะเห็นกันตอนกลางคืนนะผม จะบางทีก็จะใช้ กระป๋องสเปรย์นะกระป๋องยายุงมาทำเป็นบั้งนะ ต่างคนก็ต่างทำมากันเป็น ก็สูตรใครสูตรมันนะเรียกว่าลองสูตรกันไม่ได้แข่งขัน ตรงนี้จะไม่ได้แข่งขันเพราะว่าเขาจะจุดเป็นเรียกว่าบูชานะ ไม่มีการแข่งขัน เรียกว่าวัดออกภาษาได้ใครมีตำราดีก็เอามาลองกัน ถ้าเป็นบั้งไฟทางของเชียงตุงนี่เคยไปเห็นใหญ่นะครับผม บั้งไฟดอกทางเชียงตุงนี่ใหญ่ ใช้คนหามเป็นใช้เรียกว่าใช้ การหามนะแต่ตรงนี้จะเป็นบั้งไฟเล็กๆนะผม บั้งไฟเล็กๆ เป็น ไม้ไผ่แล้วก็เป็น กระป๋องยายุงนะ เดี๋ยวดูต่อ นะบั้งไฟที่เขาทำสำเร็จก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้นะผมสำเร็จเรียบร้อยนะแต่เขาจะจุดกันตอนกลางคืนนะบางก็ที่ไอ้ที่ตอกๆก็ยังกำลังมีอยู่นะฮะ สำเร็จก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้นะผม บั้งไฟดอก ลอง วอนกันแบบชาวบ้านชาวบ้านนะผมมาดูวิธีของเขานะ เขากำลังเตรียมตัวแห่บั้งไฟนะ บั้งไฟ อ่าบั้งไฟที่อ่ากำลังต่อก็กำลังต่อนะผมไอ้ที่เขาประโคมดนตรีแห่แห่กองแล้วว่าแห่กลองมองก็แห่นะ อ่าตอนนี้เป็นบั้งไฟนะผม อ่าบั้งไฟนี่เขาใช้อ่าบางส่วนนี่เขาจะใช้ กระป๋องกระป๋องยายุง อ่าทำเป็นบั้งไฟละ ครับผมค่ำคืนนี้มาดูเขาแห่บั้งไฟกันนะผมอ่าที่นี่เป็นต้นเจี๊ยต้นแปลงนะเขาอ่าเขาจุดกันไปไปเรียบร้อยนะผม นะ อ่าดูเขา ครับผมดูบั้งไฟนะเขาทดลองจุดกันนะผมบั้งเล็กนะ ครับผมที่แค่เริ่มต้นเซิร์ฟเซิร์ฟนะผมบั้งไฟ เรียกว่างานออกพรรษาของกลุ่มชาวไทยที่แม่สายนะผม ที่เห็นนี่เป็นปอยต้นเกี้ยและปอยออกวาของกลุ่มชาวไทยเขานะครับผมเดี๋ยวจะมีบั้งไฟเยอะๆมากมายจะอาจทำให้ชมนะ ครับผมว่างานสั่งเล่าแบบว่าชาวไทยนะงานปอยออกวา ปอยออกวาแบบของชาวไทยที่แม่สายนะผม อันนี้บั้งไฟนะที่นี่เป็นบั้งไฟนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ ครับผม ดูนะบั้งไฟ อ่าตอนนี้เป็นบั้งไฟนะฮะ นะนี่บั้งไฟนะเขาเตรียมจุดนะครับทีนี้นี่อันนี้ยังอ่าเรียกว่าเป็นแค่เริ่มต้นนะเดี๋ยวจะมีเยอะกว่านี้นะผมบั้งไฟค่ำคืนนี้นะผม ครับผมประเพณีวิถีรักของกลุ่มชาวไทยนะอ่าการแห่บั้งไฟของเขานะผม อ่าดูนะ อ่าดู อ่าอ่านี่ก็เป็นบั้งไฟนะผม อ่าตอนนี้กำลังแห่บั้งไฟนะผม ครับผมมาดูกันแห่บั้งไฟของเขานะผม อ่ามีหลากหลายนะบั้งไฟวันนี้อ่าง่ายง่าย อ่าการแห่บั้งไฟของกลุ่มชาวไทยนะฮะอ่าความหลากหลายนะอ่าที่แบบมันก็ใช่นะเดี๋ยวจะได้เห็นนะ ครับผมบั้งไฟบั้งแรกสำหรับค่ำคืนนี้นะผมจะได้เห็นนะฮะอ่าตอนนี้เขากำลังอ่าลงฐานจุดนะฮะ อ่าด้านด้านหน้าไม่เห็นน้อยนะ ครับผมดูบั้งไฟบั้งแรกสำหรับค่ำคืนนี้นะผม ครับผมบั้งไฟสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ ครับผมดูบั้งไฟสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ อ่านี่ก็เป็นบั้งไฟนะผมอ่าที่เขาจะจุดค่ำคืนนี้นะบั้งไฟ อ่าแต่ว่าเขาจะจุดอ่าค่ำคืนนี้นะผม ครับผมมาดูการจุดบั้งไฟของเขานะผม อ่าอันนี้สักอ่าเรียกว่าเล็กๆนะฮะ อ่าครับผม อ่าเรียบร้อยไปหนึ่งบอกเรามาดูการจุดบั้งไฟของชาวไทยนะฮะอ่าตรงนี้เป็นบั้งไฟแบบโบราณของทาง อ่าเรียกว่าทางเชียงตุงก็ว่าได้นะผมเขาจะหาม มาจุดนะฮะบั้งไฟชุดใหญ่นะผมเดี๋ยวจะดูละถอยหน่อยถอยก่อน อ่าถอยก่อนนะ อ่าปัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ครับผมขึ้นอย่างสวยงามนะบั้งนี้ โอเคอยู่นะผม ครับผมดูไฟนะ ต้องอยู่ไกลนะผมอยู่ใกล้มาได้นะ แล้วผมมาดูกระจุดบั้งไฟกันนะฮะ ลอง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  ผมทางโยนไฟละ ครับผมเรียบร้อยไปหนึ่งหนึ่งบั้งนะผม ครับผมดูการจุดบั้งไฟอีกหนึ่งบั้งนะฮะดูการจุดบั้งไฟอีกหนึ่งบั้งสำหรับค่ำคืนนี้นะผม งานเรียกว่างานประเพณีออกพรรษานะครับของกลุ่มชาวไทยนะ ครับผมเห็นไฟยิบๆแล้วกำลังจะขึ้นนะผม อ่าตอนนี้บั้งไฟกำลังจะขึ้นแล้ว เรียบร้อยนะผม อ่าเรียบร้อย บัวลำวนสองกิโลเดี๋ยวดูต่อนะฮะ